โอเค
ขอครับขอ ขอ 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 ตาย ตายยังไม่ได้บอกให้ลุกเลย ตายตาย ตายก่อน ลุกมา หมุนตัวดิ ลงไปไปตรงนู้น มา นั่งลง นั่งลงดิ นั่ง นั่งลง
ขอ
นั่งลงขอ ขอ หมุน หมุน
อร่อยอร่อยอร่อย
นั่งลง นั่งลงทีขอครับ ขอ ขอ ขอก่อน อึบ อึบ ขอก่อนขอ ขอไม่เอานั่งลงดีๆขอ หมุนดิหมุนหมุนตัว หมุนตัว <laughs> ไม่มา
เก่งจังเลย เก่งเลย
เก่งวะ
พอ